นะครับ ใช้เงิน9 บาท ส่ง 4,400 นะครับ 7 บาท36 งวดนะครับ
ABS หน้าหลัง
ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู CBR 150 นะครับโฉมใหม่สีใหม่นะครับ 2021 นะครับ วันนี้ จะพาทุกท่านมาดูสีดำนะครับล้อ ก็จะพาดูรอบคันแล้วก็ ตารางการผ่อนนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ดูเห็นกันชัดๆนะครับว่าสวยไหมนะครับ แล้วเผื่อใครสนใจนะกำลังจะซื้อนะครับรถ ออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับ ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็ CBR ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจเนาะ ไปดูรอบคันเลยนะครับ จะให้เห็นรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ ตัดด้วยล้อส้มนะครับไม่ใช่ทองนะเป็นสีส้มเลยนะครับ ส้มแป๊ดมากนะครับ นี่ส้มแป๊ดเลยครับ แล้วก็มีลาย ลายด้านข้างนะครับ คล้ายๆตัวเซตไหมนะครับ คล้ายๆเนาะ ไม่รู้เรียกลายอะไรนะตัวกลางจะเป็นออกแนว แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า CBR 150R นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสติ๊กเกอร์คาดส้มนะครับ ตัวหนังสือ 150R เป็น สีขาวนะครับ ตูดเชิดโด่งมากนะเบาะเป็นเบาะ2ตอนนะครับ ตัวนี้ ก็ CBR ก็เป็นเบาะ2ตอน ทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกยุคสมัยนะครับ ตูดแหลมมากเลยนะ ท้ายแหลมมากนะครับ บังโคลนหลังนะครับ เรียกบังโคลนหลังแล้วกันนะครับ นี่ ไฟท้ายก็จะเป็นกระจกสีขาวนะครับ เป็น LED นะครับ ตัวนี้หลอดเป็นสีแดงนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับสองข้าง อุ้ย นี่นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ 45.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็รถที่เปิดในตัวปี 2020-21 นะครับ จะมีสติกเกอร์แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ แต่ ก็แล้วแต่เนาะ บางร้านก็อาจจะ เอาออกนะครับ สติกเกอร์ตัวเนี้ยนะครับ นี่ด้านบนเบาะนะครับ ก็จะมีคำว่า Honda นะครับ สีแดง แม็กก็เป็นออกตัว Y นะครับ แม็กตัว Y ขนาดยาง เบอร์ยางเป็นเบอร์ 130/70 นะครับ ขอบ 17 นะครับ เป็นยางของ IRC นี่พักเท้าหลังนะครับ สามารถถอด ออกได้นะครับ เนี่ยเป็นน็อตยึดด้านในนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สวิงงานก็เป็นสีดำด้านนะครับ จะมีการบอกนะครับการบำรุงรักษายางนะครับ ว่าเติม เท่าไหร่นะครับคนซ้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปรับตึงโซ่นะครับ นี่มีบอกหมดนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ก่อนจะใช้รถนะครับ ให้เช็คระยะความตึงโซ่นิดนึงเนาะ ก่อนใช้งานนะครับ ก็จะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับ นี่โครงก็เป็นเหล็กกลมนะครับ ก็เหมือนโฉม 2019 แหละนะครับ แค่เปลี่ยนแค่สีแค่นั้นเองนะครับ ก็ขายต่อได้อีก1 ปีนะครับผม นี่เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 150 ซีซีนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ดูฝาเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ เป็นสีทองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น6เกียร์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ6เกียร์นะครับ เกียร์ก็กดนะครับ กดเกียร์1ก่อนนะครับกำคลัตช์กดเกียร์1นะครับ แล้วก็งัดนะครับ งัดหมดเลยนะครับ จนถึงเกียร์6นะครับ นี่ก็จะมีช่องลมตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ดูเก๋ไก๋และเท่ได้นะครับ ดูหน้าปัดเรือนไม้นี่ครับหน้าปัดเรือนไม้ เป็นแบบสีเลยนะ สีแบบ ฉูดฉาดมากนะครับ นี่กุญแจก็เป็นล็อก2ชั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงนะครับแล้วแต่ไฟเลี้ยว ฝั่งขวาก็จะเป็นสตาร์ทอย่างเดียวปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ไม่มี off run มาให้นะ ตัวนี้ไม่มี off run นะครับ นี่แฮนด์ก็เป็นจับที่โช้คนะครับ จับด้านบนโช้คนะครับแบบนี้ ด้านบนแผงคอนะครับ กระจกก็เป็นเหลี่ยมๆนิดนึงครับเหมือนใบไม้เลยเนาะกระจกนะครับนี่แบบนี้สามารถพับได้นะครับกระจกตัวนี้ นี่แบบนี้สามารถพับได้แบบนี้นะครับเผื่อใครแบบเห็นมันเกะกะนะครับ สามารถพับได้ ไฟหน้าก็เป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ ไฟหน้าเหมือนตาเหี่ยวเลยเนาะเป็นสีใสนะสีใสนะครับ เมื่อกี้ผมดูมาพอดีมันไอ้นี่ปิดไว้นะครับ ก็เลยดูเหมือนสีสโมกนิดนึงครับ ด้านหน้าก็จะโช้คแล้วก็ยังเป็นโช้คแบบ ไม่ใช่หัวกลับนะครับ เป็นโช้ค แต่สามารถปรับความ preload ได้นะครับ ปรับความแข็งความนุ่มได้นะปรับตรงนี้ สองข้างครับ ตัวนี้เป็น ABS นะครับ เป็นตัว ABS หน้าหลังเลยนะครับ ขนาดยางหน้าก็เบอร์100/80นะครับข้อ17แต่ผมชอบสีแม็กมานะ โคตรแสบตาเลยนะครับดู นี่จานดิสขนาดใหญ่มาก ปั๊มเบรกหน้าเป็นของนิสซินนะครับ เป็นสีทองนะครับ นี่ครับเผื่อใครสนใจนะครับ Cbr 150R นะครับ โฉมใหม่สีใหม่นะครับ เอ๊ะโฉม 2019 นะครับแต่เป็นสีใหม่นะครับปรับสีนิดหน่อยนะครับนี่ดูหม้อน้ำ ก็ใหญ่ดีนะครับใหญ่ อ่ะใครชอบก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับราคานะครับอยู่ที่ ผมเอาราคาตัวเก่ามาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันราคาเดียวกันนะครับ 97,000 บาทนะครับ นี่ ดาวผ่านล้านอันนี้ดาวผ่านล้านนะครับใช้เงิน 32,000 ส่ง12งวดก็ 5,700 นะครับ24งวด32นะครับ36งวดก็ 2,420 นะครับ นี่ไฟแนนซ์ใช้เงิน9บาทโอ้โหไม่โคตรนะครับใช้เงิน9บาท ส่ง 4,400 นะครับ7บาท36งวดนะครับ มันมีหลายราคาหลายเรทนะครับเผื่อใครสนใจนะครับลองโทรเข้ามาถามก่อนแล้วกันนะครับ 0819779592 นะครับร้านอยู่ที่นครราชสีมานะครับ ดาวผ่านร้านนะครับแนะนำให้เป็นคนโคราชแล้วกัน ถ้าคนต่างจังหวัดผมว่าไม่น่าได้นะครับ นี่ Facebook นะครับทรง Honda นะครับ ก็เผื่อใครสนใจนะครับลองเข้ามาดูนะครับ ก็มันก็สวยของมันแหละนะครับในแนวของเขานะครับ แนวสปอร์ตนะครับ โฉบเฉี่ยวเล็กๆดี นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดใต้เบาะให้ดูนะครับว่ามีอะไรนะครับ เด้งออกมานะ ดึงมาด้านหน้านะครับก็จะมี สมุดรับประกันนะครับที่มีมาให้นะครับรถทุกคันของ Honda นะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือช่างนะครับอยู่ในถุง นี่สมุดรับประกันนะครับอยากให้ทุกท่านอ่านนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์นะครับรับประกัน ถ้า3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรแล้วแต่ระยะในถึงก่อนนะครับอุปกรณ์ระบบหัวฉีดนะครับ5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับ นี่อยากให้ดูแลบำรุงรักษานิดนึงนะครับเผื่อรถมีปัญหาเนาะเราจะได้แบบไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนอะไรนะครับ นี่ครับคือเปิดเข้ามาด้านในนะครับก็จะมี บอกนะครับว่าเนี่ย ให้เช็คอะไรบ้างนะครับ I คือตรวจสอบนะครับ C คือทำความสะอาดนะครับ L หล่อลื่นนะครับ R เปลี่ยนนะครับ เนี่ย Honda จะกำหนดมาเลยครับ เนี่ยเช็คนิดนึงนะครับอยากให้ทุกท่านอ่านนิดนึงนะครับเนี่ยเราจะได้แบบเช็คตามระยะนะครับ ถ้า R ก็เปลี่ยนนะ C ก็ทำความสะอาดนะครับ I คือตรวจสอบตรวจสอบก็ถามว่าตรวจสอบแบบมองด้วยตาเปล่าก็ได้นะ คือดูว่ามัน ชำรุดเสียหายหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ นี่ ประมาณนี้นะครับใต้เบาะก็มีมา2อย่างนะครับก็จะมี ถุงใส่สมุดรับประกันกับถุงเครื่องมือแค่นั้นเอง ก็แบตเตอรี่นะครับอยู่จุดนี้นะ ครับอยู่ใต้เบาะคนนั่งขับนะครับ แบตเตอรี่ ก็ใครชอบนะครับ ก็เข้ามาจัดได้เลยนะครับมีทุกสี นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม